จะเห็น air cell ไหม คือช่องอากาศอะครับ ที่เขาจะแลกเปลี่ยน อากาศในตัวเขาขับออกมาก็จะผ่าน ผ่านชั้นที่เป็นโซนสีขาวๆอะครับ อ่า นะครับ เขาก็จะดูดอากาศแอร์จากข้างนอก รอบๆตู้ฟักเข้าไปหาตัวไก่ และขณะเดียวกันช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่ขับอากาศ ที่ลูกไก่หายใจขับออกมานอกฟองไข่ เห็นได้ว่าลูกไก่ตัวนี้สมบูรณ์นะครับ มีเส้นเลือด ห้อมล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ตรงนี้ ถ้าเราจะเห็น ก็คือ เหมือนยังมีการดิ้นอยู่ตลอดนะครับ มีการขยับของตัวอ่อนอยู่ตลอด แล้วก็มีหัวใจ เดี๋ยวเรา อันนี้ก็คือ ไข่ที่อายุหนึ่งสัปดาห์นะครับ จะเห็นได้ว่าเริ่มเป็นตัวแล้วนะครับ เริ่มเป็นตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็เริ่มมีเรื่องของใยของเส้นเลือดนะครับ ห้อมล้อมตัวอ่อน นะครับ เห็นไหมครับ เป็น เป็นโซน สีแดงๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะเป็นตัวอ่อนนะครับ แต่ยังไม่เห็นหัวใจเนาะ เขาก็จะเต้นตึบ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 ยังไม่เห็นนะครับ อันนี้ครับ ก็คือมีเชื้อ แต่แต่ไม่เจริญในตู้ฟัก เชื้อไม่เจริญในตู้ฟักนะครับ ก็คือ ปรากฏว่าเป็นขอบสีแดงเสร็จแล้วก็หยุด หยุดไป ครับ หลังจากที่ อายุไก่เรา อายุฟักเราครบเจ็ดวันนะครับ ก็จะไปทำการส่องนะครับ ส่องเพื่อคัดแยกไข่ลมนะครับ หรือไข่มีเชื้อที่ที่ไม่เจริญต่อนะครับ เอาออกจากตู้ฟักนะครับ จะเห็นได้ว่าไข่ที่ไปคัดเลือกเมื่อครู่นะครับ เราก็จะชัดเจนแล้วนะครับ หลังจากที่เห็นแล้วว่าแบบไหนมีเชื้อนะครับ เชื้อเจริญอย่างสมบูรณ์นะครับ แบบไหนที่ไม่มีเชื้อเลยนะครับ เป็นไข่ลมเลยนะครับ หรือแบบไหนที่เชื้อหยุดการเจริญเติบโตระหว่างฟักนะครับ ก็จะทำการคัดออกนะครับ คัดโดยคัดเอากลุ่มไหนครับ กลุ่มที่เป็นไข่ลมออกนะครับ ในกลุ่มแรกนะครับ ไม่มีเชื้อเลยนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมาดูว่ามีเชื้อนะครับ แต่เขาไม่เจริญต่อนะครับ ก็คือมีไม่มีเส้นใยของเอ่อเลือดอย่างชัดเจนนะครับ ไม่มีการเต้นของหัวใจของตัวอ่อนตามอายุใน เจ็ด วันที่เราควรจะเจอนะครับ ก็จะทำการคัดคัดออกแยกออกนะครับ ไม่ทำการนำเข้าตู้ฟักต่อนะครับ เพราะสิ่งนี้นะครับถามว่าเราไม่เอาออกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหนึ่งก็คือไข่ที่มีเชื้อแต่เชื้อไม่เจริญนั่นแสดงว่าลูกไก่นะครับหรือตัวอ่อนนี้ได้ตายไปแล้ว พอตายไปแล้วมันก็จะเขาก็จะเกิดแก๊สนะครับ หรือเป็นไข่เน่าในที่สุดนะครับ เกิดการระเบิดหรือสร้างในส่วนของเชื้อนะครับในตู้ฟักนะครับทำให้ไข่ที่สมบูรณ์ ลูกไก่ที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยอาจจะได้รับเชื้อโรคนะครับจากเพื่อนๆที่ได้ตายก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับทำให้น้องไก่เนี่ยไม่สมบูรณ์หรือสุขภาพไม่แข็งแรงตามที่ควรนะครับแต่ถ้าเราทำการสกรีนออกนะครับ ก็จะเหลือแต่ฟองไข่ที่พร้อมจะเดินต่อนะครับ เขาพร้อมที่จะเดินต่อตามอายุฟักนะครับ จนอีก ยี่สิบเอ็ด วันสิ้นสุดการฟัก เขาก็จะออกมาอย่างสมบูรณ์นะครับ ครับผมทุกท่านครับ หลังจากที่พวกเราได้พาทุกท่านนะครับ ไปดูนะครับเรื่องของการฟักไข่โดยใช้ตู้ฟักไข่อัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นกลไกการทำงานของตู้ฟัก หรือพาไปส่องไข่แล้วนะครับ ที่อายุ เจ็ด วันหรือก่อนจะออกลูกไก่นะครับ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าชีวิตน้อยๆนะครับกำลังจะออกมาเดินทางนะครับ มายนโฉมให้กับน้องๆทั้งหลายนะครับ ให้กับผู้เลี้ยงเองได้ได้ดูแลต่อไปนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ง่ายและก็ไม่ยากครับ แต่อยู่ที่ใจและความใส่ใจนะครับ อย่าปล่อยให้อัตโนมัตินะครับ มาเหนือกว่าสิ่งที่เราดูแลนะครับ เราต้องดูแลควบคู่ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟักไข่โดยใช้เครื่องฟักอัตโนมัติ เราก็จะต้องรู้วิธีนะครับ รู้การกำหนดและ control ควบคุมเพื่อให้ได้ลูกไก่ที่มีสุขภาพแข็งแรง หลังจากนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปเติมนะครับ ภูมิคุ้มกันและโครงสร้างที่แข็งแรงในระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องของวัคซีนนะครับ และที่อยู่อาศัยตลอดจนอาหารนะครับ เดี๋ยวทุกท่านไปชมกันครับ